มาถึงร้านเค้กที่มีสาขาเยอะที่สุดในชลบุรีทำไมถึงมาเพราะเขาเป็น เอฟ ซี เราแล้วก็อยากมาอุดหนุนอุดหนุน
ชาวชลบุรีคนไหนเคยกินเค้กร้านนี้บ้างขอเสียงหน่อยจ้า ร้านเค้กศรีเมืองที่มีเก้าสาขาวันนี้เราบุกมาที่สาขาอมตะ
บัตเตอร์เค้กน่ากินจริงดูดิ โอ้ร้านนี้เค้กโคตรเยอะไม่แปลกใจที่เขามีเก้าสาขานี่อันนี้อร่อย นี่ดูของกินอย่างเยอะเยอะจริงเค้กปอนก็มีมีทุกวันตื่นตาตื่นใจคือเขาเป็นร้านเค้กในตำนานของเมืองชลบุรีถุงละยี่สิบเต็มแล้วกลับบ้านได้ ปกติเราสั่งเขาจะผ่านกบินเขาก็จะไปส่งพวกขนมเปี๊ยะขนมไหว้เจ้าอย่างเงี้ยทำน่ารักนะตามเทศกาลแถวนี้เราผ่านมาแถวนี้เลยแวะแวะก่อนกลับบ้านโอ้เจ้าของร้านมาพอดี
เป็นยังไงคะ
ตื่นเต้น
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ
ขอสัมภาษณ์แต่ใครต้องสัมภาษณ์ใครเนี่ยตื่นเต้นมากนี่แบบทำไมมันเยอะขนาดเนี้ยปกติก็ทำงี้ทุกวัน
ก็ ใช่ อันเนี้ยขายดีมาก คนกรุงเทพซื้อกลับไปเยอะมาก
มาเขาบอกว่าอันนี้เด็ดตุมๆอร่อยจริงมะพร้าวแน่นๆครีมไม่เลี่ยนอ่ะเป็นครีมนมสดไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์อร่อยจริงตอนแรกคิดว่ามันต้องเลี่ยนและหวานมากๆอร่อยจริงขนมปังดีมากใช่แบบร้านเค้กปอนทั่วไปอ่ะแต่เป็นร้านทั้งของฝากทั้งแบบเป็นโรงงานผลิตดีกว่าใช่ไหมคือ
ก็คล้าย
เขาเห็นตั้งแต่มานะคือลูกน้องไม่หยุดทำเค้กเลยอ่ะมันเป็นโรงงานผลิตโรงงานหนึ่งหืมทำจริงทำวันละเป็นร้อยปอนด์แต่ดีนะที่สังเกตคือมีวันหมดอายุอ่ะ ทุกกล่องเลยจะมีวันหมดอายุว่าเก็บได้ถึงวันไหนเขาบอกว่าอันนี้อร่อย อืม สมคำล่ำลือยี่สิบบาทเองแค่บอกชื่อสาขาก็ยาวมากแล้วพูดสาขาใหม่วันนี้จะมาฟังสาขาเต็มๆ
ๆหนองมน หลังมอถนนข้าวหลามสองที่ตลาดปลากับตรงข้ามตลาดปลาค่ะ ตลาดไฟฟ้าเมืองใหม่
ห้าแล้ว
อมตะอาปา ดอนหัวล่อเออเฉลิมไทย
สะดวกสาขาไหนแวะไปได้กับร้านเค้กสุดอลังการและลานตาแบบนี้ มีที่เดียวจำชื่อไว้เค้กศรีเมือง